เออว่าถึงเรื่องแต่งเรื่องเราเนี่ยมึงเคยฟังเรื่องครัวบ่ยากไหม
กูบ่อยากไออีก
เอ้ากูเล่ามันฮาขนาดไหนเชฟนุเราฮาขนาดไหนมึงเคยเห็นไหม
เออที่คลิปนั่นแน่
เออแต่มึงพอจะมีเรื่องเราแบบมาเปรียบกันได้ไหม
อ้าวถ้าเรื่องห้ากูก็มีเด้ กูขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าทำไมมีจุ้มว้า
มันจุ้มมันจุ้มแบบไหนมึงเล่ามาให้กูฟังนู่นน่ะ
เอาก็ตอนนั้นเรียนมหาลัยพ่อกับแม่ก็ไปเช่าบ้านอยู่ในโคราช เขตอุตสาหกรรม
เอากูกูเคยไปอยู่หนองตะคงนี่
เออเรียนมหาลัยที่นี่เสาร์อาทิตย์ก็อยู่กับหลานไอ้คิงน่ะไอ้คิงเออไอ้คิงน่ะ
เออเอาเอา อืมเออเออเอา
เออก็อยู่กับหลานสองคนตอนไหนไอ้คิงก็อยู่ประมาณอนุบาล ที่นี่ก็อยู่กูก็ติดโทรศัพท์ได้ตอนนั้นชวนเล่นเกมเวลากูนอนเล่นเกมหลานก็อยู่ไปอยากกินไอ้ก็ให้กิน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 อย่างเดียวที่นี่
กินไอ้คือกินแบบไหน
ก็กินเขากินไออยากกินไอก็ได้กินซื้อลูกชิ้นซื้อไอมาที่นี่หลานเจ็บขี้ บอกกู
ว่ามันเจ็บขี้ทำไงล่ะทีนี้
อ้าวก็บอกกู ยังไม่รู้จักถอดอะไรสักอย่างอ่ะเฟิร์นเจ็บขี้ว่ะกูก็เล่นเกมอยู่นะกูว่าเออ
เกมไอ้มึงเล่นเกมไอ้
เล่นเกมไม่รู้แหละตอนนั้นกูกูกูติดเกมมากอ่ะ
สไตล์เกมงูแต่ก่อนเนาะเกมงูเนาะเออ
เอ อเออ ทีนี้ก็เอาอีกอ่ะเฟิร์นคิงเจ็บขี้ว่ะ
มึงจะรอบเหรอมันบอกมึงจะรอบเหรอ
มันบอกกูสองรอบกูก็เออเดี๋ยวแป๊บนึงว่ะที่นี่มันบอกเอาเฟิร์นเจ็บขี้ไม่ไหวแล้วว่ะที่นี่กูก็เลยลุกขึ้นมา ที่นี่ตอนนั้นเนาะไอแอลก็ใส่ชุดให้ลูกใหญ่ด้ากูก็ถอดกางเกงออกกูเลยจูงมือหลานอะไปเข้าห้องน้ำ
เออ
ไปขี้ที่นี่ก็จับหลานหนังยองๆแล้วที่นี่กูอะไอ้คิงก็ไปหนั่งบนโถเห็นไหมกูก็รออยู่ข้างหน้าเนาะก็หลานเป็นผู้ชายเนาะใครจะกล้าเข้าไปเฝ้ารออยู่หน้าประตูรอฟัง
อืม เออ
ถามมันจุ้มน่ะคือมันขี่เส้นแล้วอันนี้นะกูก็นั่งฟัง แม่งเอ้ย
แล้วมันจุ่มแล้วขี้ไหมได้ที
ไม่จุ้มน่ะเด้หานาทีสิบนาที ตอนแรกถามหาคิงแล้วย่าง
แล้วมันตอบว่าไงล่ะทีนี้
ยังว่ะตอบตอบเบาๆทีนี้เอาอีกกูรอไปอีกเอาสักพักนึงคิงแล้วยัง
ทีนี้ตอบว่าไงยังคือเก่า
ยัง ยังเออทีนี้ประมาณแหม่ห้านาทีสิบนาที คิงแล้วยังว่ะทีนี้ แล้วแล้วว่ะมันตอบกูแล้วแล้วกูว่าเอาแล้วแล้วยังไง
แล้ววะ มีเสียงอะไรไหม
ขี้แข็งหรือเปล่าวะกูถามมันเนาะ
อืม
มันขี้ไม่ออกนี่มันก็ว่าออกแล้วว่ะกูเลยออกยังไงมันไม่เห็นจุ้มว่ะกูถามมันว่าออกทำไมไม่เห็นจุ้มมันก็ว่าออกแล้วสุดแล้วตอบกูว่ากันนี่กูก็เลยเดินไปที่นี่เสือเสือใหญ่ๆเนาะแม่งก็คุมพวกเขาอยู่พอกูไปเลิกออกไอ้เหี้ยถอดตั้งเก่งแต่ถอดเก่งไม่ให้หลาน ก่อนอุ๊บอุ๊บอยู่ข้างหลังจุ๋มอยู่ในเกงในเออไม่จุ๋มคากางเกงในอยู่กูเลยได้สักทางพาขี่พร้อม
โอ้แสดง